ขึ้นอยู่บนหน้าจอ คนปกติเวลาเราจะเพิ่มตารางใช่ไหมครับ เราคลิก ที่ขวา แล้วก็ insert จะมีไปซ้ายไปขวาขึ้นลงบนอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นที ลงทีละตาราง แต่ เรา จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ วิธีง่ายๆคือ เคาะแท็บ รัวๆเลยครับ จะลงรัวๆอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีลบ ปกติเราจะลบยังไงครับ คลิกขวาแล้วก็ delete ใช่ไหมครับ delete หรือเราจะครอบ ทั้งหมด คลุมทั้งหมด แล้วก็ delete ออกไหมครับ ได้ทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลบตาราง นะครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ